ข้าวต้มเข้าห้องหาแม่ครับ อยากมาเล่นกับแม่ เขาเข้าออกแบบนี้ค่ะ ตลอดเลยนะคะ บางทีก็นอน บางทีก็ไม่นอนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่อารมณ์เขา วิ่งเข้าวิ่งออกแบบนี้ทุกวันนะคะ ส่วนถ้าโชกุนเข้ามาเนี่ยจะฉี่ จะฉี่ใส่ในบ้าน ในห้องเนี่ยค่ะ แม่เกียงก็ไม่ค่อยเลยไม่ค่อยให้เข้า เพราะว่าเขาเห็นน้องๆเยอะแล้วเขาแบบเลยฉี่ แต่โชกุนเขาชอบนอนของเขาอยู่ตรงจักรตรงนั้นนะคะ แต่ในบ้านน่ะกว้าง โชกุนวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งเข้าห้องพี่บาสบ้างอะไรบ้างได้เยอะแยะเลยค่ะ พี่ต้ม พี่ต้ม ชอบเล่นกับน้องๆ ไปละ ไปละ เล่นกับน้องละ กระโดดละ อ่ะ ดูนะ พุงก็ย้อย อืม อยากเล่น อยากเล่นกับน้องๆ <laughs> ไม่ดูพุงตัวเอง <laughs> อะไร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 เอ้ยข้าวต้มเขามีความสุขนะคะ เอฟ ซี ถามหาข้าวต้มกับโชกุน แม่ลงจริงๆแม่ก็ลงบ่อยนะคะ อาจจะอยู่ท้ายๆคลิปหรืออยู่กลางคลิปอะไรเงี้ยค่ะ วิ่งเล่นสนุกสนาน